นักแข่งอาชีพในฝันของใครหลายๆคนเพราะนอกจากเกียรติยศและความนิยมจากแฟนๆที่จะถาโถมเข้ามาอย่างมากมายแล้วเรื่องของเงินก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะเข้ามาอย่างมากมายมหาศาลเช่นเดียวกัน วันนี้จะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องราวของมูลค่าค่าเหนื่อยของนักแข่งในรายการ Formula One กันว่าแชมป์โลก7สมัยอย่าง Lewis Hamilton หรือเด็กหนุ่มไฟแรงอย่าง Max Verstappen เขารับค่าเหนื่อยกันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่กับอาชีพนักแข่งในรายการระดับโลกเช่นนี้
Sebastian Vettel is coming at them as well. Perez tries to.
ก่อนจะไปรับชมขอประชาสัมพันธ์ฝากเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนช่วยกดถูกใจ Facebook Fanpage ให้กับเราหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราหากไม่มีทุกคนก็คงจะไม่มีช่องของเราในวันนี้ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ สวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Reflex Channel Channel ที่จะรวบรวมเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับวงการมอเตอร์สปอร์ตมาเล่าให้กับเพื่อนได้ฟังกันอย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องเรานะครับ อาชีพนักกีฬาหนึ่งในอาชีพที่เปลี่ยนชีวิตให้กับใครหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นกีฬาประเภทฟุตบอลหรือนักกีฬาเหรียญทองโอลิมปิกที่ต่างได้รับผลตอบแทนกันอย่างมากมายมหาศาล จึงทำให้การคัดเลือกตัวนักกีฬามักจะเป็นไปด้วยความเข้มข้น ส่วนวงการ Formula One ก่อนที่ Lewis Hamilton หรือนักแข่งหลายๆคนจะได้ขึ้นมายืนอยู่ในจุดนี้ล้วนต้องเริ่มต้นและต่อสู้กันมาตั้งแต่พวกเขายังเด็กๆลงทุนทุกอย่างเพื่อให้ถูกคัดเลือกเข้ามาอยู่ในเส้นทางสายนี้ เพราะพวกเขารู้ดีว่าจุดหมายปลายทางของมันช่างสวยงามซะจริงๆ โดยจำนวนเงินของค่าเหนื่อยนักแข่งเป็นสิ่งที่แฟนคลับอย่างเราๆนั้นสนใจและอยากรู้กันมากที่สุดเรื่องหนึ่งเพราะมันเป็นข้อมูลลับสุดยอดที่ไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาแบบเป็นทางการ ซึ่งก็มีแหล่งข่าวหลายสำนักต่างประเมินและคาดการณ์กันออกมาโดยอาศัยจากองค์ประกอบต่างๆ ผมต้องขอย้ำเพื่อนๆก่อนเลยนะครับว่าเรื่องราวของตัวเลขค่าเหนื่อยที่ผมจะนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนั้นเป็นตัวเลขโดยประมาณการในปี 2021 ที่ไม่รวมรายได้จากการเป็นพรีเซนเตอร์หรือโบนัสต่างๆที่นอกเหนือจากเงินที่เป็นส่วนของค่าจ้างที่แต่ละทีมจะต้องจ่ายให้กับนักแข่ง โดยในส่วนของเงินเดือนนักแข่งจะไม่ถูกรวมเข้าไปอยู่ในงบประมาณของแต่ละทีมทำให้แต่ละทีมสามารถจ่ายให้กับนักแข่งของพวกเขาได้มากตามสมควร โดยคอนเทนต์นี้อยากให้เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนรับชมกันเพื่อความบันเทิงเผื่อว่าจะได้เป็นแรงผลักดันให้กับน้องๆที่มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักแข่งให้มีความมุ่งมั่นในความฝันมากยิ่งขึ้น หากข้อมูลส่วนใดผิดพลาดก็มาช่วยเสริมเพิ่มเติมกันได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับ เรามาเริ่มด้วยค่าเหนื่อยของนักแข่งจากทีมต่างดาวอย่าง Mercedes กันก่อนเลย ค่าเหนื่อยที่แชมป์โลก 7 สมัยอย่าง Lewis Hamilton ได้รับนั้นคำนวณออกมาคร่าวๆแล้ว จะอยู่ที่ประมาณ 30 ล้านเหรียญหรือประมาณ 1,000 ล้านบาท ส่วนทางด้านของวันเทอรี่บอทาสจะรับอยู่ที่ประมาณ 10 ล้านเหรียญหรือ 330 ล้านบาท ถัดมา Red Bull Racing Team โดย Max Verstappen รับค่าเหนื่อยประมาณ 25 ล้านเหรียญหรือ 840 ล้านบาท ส่วนนักขับมือ 2 อย่างเซอร์จิโอ เปเรสจะรับอยู่ที่ 8 ล้านเหรียญหรือประมาณ 270 ล้านบาท ต่อมาทีมม้าลำพองเฟอร์รารี่ ชาร์ลเลอแคร์รับที่ราวๆ 12 ล้านเหรียญหรือประมาณ 400 ล้านบาท ส่วนคาร์ลอสไซจะรับอยู่ที่ประมาณ 10 ล้านเหรียญหรือ 330 ล้านบาท ถัดมาทีมแข่งค่ายส้มแมคลาเรน โดยแดเนียล ริคาโดจะได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณ 15 ล้านเหรียญหรือประมาณ 500 ล้านบาท ส่วน teammate อย่างเจ้าหนูแลนโด นอริสจะรับอยู่ที่ราวๆ 5 ล้านเหรียญหรือประมาณ 160 ล้านบาท ไปกันต่อในทีมแข่งที่มีนักขับสุดเก๋าอย่างเฟอร์นันโด อลองโซในทีมแข่งอัลพีน โดยเฟอร์นันโด อลองโซจะรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณ 20 ล้านเหรียญหรือ 670 ล้านบาท ส่วนเด็กหนุ่ม teammate อย่างเอสตาบานโอคองได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ราวๆ 5 ล้านเหรียญหรือประมาณ 160 ล้านบาท ถัดมาอัลฟาทอรี่ นักขับมือหนึ่งอย่างเปียร์แกสลีรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณ 5 ล้านเหรียญหรือ 160 ล้านบาท ส่วนหนุ่มน้อยยูกิทัตสึโนดะรับที่ประมาณ 500,000 เหรียญหรือประมาณ 16 ล้านบาท แอสตันมาตินทีมแข่งจากเกาะอังกฤษที่นำทีมโดยสเตบาสเตียนเวทเทลโดยเขารับค่าเหนื่อยอยู่ที่ราวๆ 15 ล้านเหรียญหรือประมาณ 500 ล้านบาท ส่วนลูกชายเจ้าของทีมอย่างแรนสโตจะรับค่าขนมจากพ่ออยู่ที่ประมาณ 10 ล้านเหรียญหรือประมาณ 330 ล้านบาท ถัดมาอัลฟาโรมิโอที่นำทีมมาโดยนักคิมมี่ไรคอนเนนผู้ที่กำลังจะโบกมือลาวงการ F1 แล้วหลังจบฤดูกาล 2021 ซึ่งคิมมี่รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ราวๆ 10 ล้านเหรียญหรือประมาณ 330 ล้านบาท ส่วนหนุ่มอิตาลีอย่างอันโตนิโอ จิโอวานัสซีจะรับอยู่ที่ราวๆ 1 ล้านเหรียญหรือประมาณ 33 ล้านบาท ต่อมาทีมแข่งสุดเก่าแก่อย่างวิลเลียม ที่มีดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างจอร์จ รัสเซล โดยจอร์จรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณ 1 ล้านเหรียญหรือ 33 ล้านบาท ส่วน teammate นิโคลัส ลาติฟีก็รับค่าเหนื่อยที่ 1 ล้านเหรียญเช่นเดียวกัน สุดท้ายฮาร์ด Formula One Team โดยมิกชูมาเกอร์จะรับค่าเหนื่อยที่ราวๆ 1 ล้านเหรียญ เช่นเดียวกับนิกิต้ามาเซปินหนุ่มรูปหล่อพ่อรวยก็รับอยู่ 1 ล้านเหรียญเช่นเดียวกัน ซึ่งหากเราจะนำค่าเหนื่อยทั้งหมดมาจากอันดับรายได้ของนักแข่ง Formula One แล้ว แน่นอนว่า 3 อันดับแรกก็คือท่านเซอร์ลูอิสตามมาด้วยแม็กเวอร์สแตปเปนและเฟอร์นันโด ลองโซ ที่ต้องบอกว่าร่ำรวยกันมากๆเลยทีเดียว เมื่อเราทราบถึงรายได้ของนักแข่งแต่ละคนแล้ว ไม่แปลกใจว่าทำไมพ่อแม่ของนักแข่งแต่ละคน จึงเลือกที่จะลงทุนกับลูกของพวกเขากันอย่างจริงจัง และทุ่มเทกันมากมายเพื่อให้ได้ขึ้นเป็นนักแข่ง เพราะค่าตอบแทนที่จะได้รับ มันสามารถเปลี่ยนชีวิตให้กับพวกเขาได้ และไม่ใช่ว่าพวกเขาบังคับลูกให้ทำสิ่งต่างๆ เพียงเพื่อจะหวังเงินนะครับ พวกเขาสนับสนุนเพราะลูกต้องการที่จะเดินทางสายนี้จริงๆ จึงเต็มที่และสนับสนุนอย่างสุดกำลัง เป็นแนวคิดหนึ่งที่ชาวต่างชาติมักจะทำกัน ซึ่งถ้าในบ้านเรามีการสนับสนุนที่ดี ผมคิดว่าศักยภาพของเด็กไทย สามารถไปได้ไกลในระดับโลกได้ เหมือนเรื่องราวของคุณเอ็นนราศักดิ์นักแข่ง WRC น้องก้องสมเกียรติจันทา นักบิดโมโตทูหรืออเล็กอัลบอนอันสุขสิงห์นักแข่ง Formula One ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่มีความฝัน ให้ก้าวเดินอย่างมุ่งมั่นและไปสู่ความสำเร็จให้ได้ในอนาคต ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องเรานะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ